สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ
โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการคาดการณ์แพ็ค iconic moment ที่จะมาในวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับผมโอเค ก่อนอื่นเลยนะผมผมจะพาทุกคนไปไล่เรียงกันก่อนนะครับว่ามีแพ็คไหนมากันบ้างนะครับผมโอเค หลังจากที่ตัวเกมได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดเจ็ดจุดศูนย์ นะผมก็มี iconic moment เข้ามาใหม่ หก ตัวด้วยกันนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งคนที่เข้ามาแล้วก็คืออเล็กซานโดรเนสตานะครับผมซึ่งมาให้เปิดแล้วนั่นเองนะครับมาในแพ็คของ เอ ซี มิลานนั่นเองนะครับผมมาในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับผมก็มาในแพ็คของ เอ ซี มิลานนะครับนำทัพโดยอเล็กซานโดรเนสตาครับผมโรนัลดินโญ่และแฟรงค์ไรกานั่นเองนะครับและคนที่สองครับผมนั่นก็คือฮาซานซาลิฮามิซิตนะครับผมมาในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับมาในแพ็คของบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมก็นี่เลยครับผมมีลุงรุมนะครับคาวไฮรูมินิเก้ครับผมแล้วก็ฮาซานซาลิฮามิซิตนะครับและตบท้ายด้วยโลธามัตเทอุสนั่นเองนะครับผมสามคนจากบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับซึ่งมาพร้อมกับแพ็คของโรม่านั่นเองนะครับและกิจกรรม ห้าร้อย ล้านดาวน์โหลดนะผมนั่นก็คือการเปิดฟรีนั่นเองนะครับผมสองครั้งด้วยกันนะครับโอเคผมและสัปดาห์ปัจจุบันครับผมนั่นก็คือแพ็คของ โกดมาเกเลเล่นั่นเองนะครับผมมาในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับผมก็คือแพ็คปัจจุบันนั่นเองนะครับก็มีโกดมาเกเลเล่ครับผมมาในแพ็คของเรอัลมาดริดนะครับนำทัพโดย นี่เลยครับผมโกดมาเกเลเล่ครับผมราฟาเอลฟานเดอร์ฟาร์และโมริเอนเตสนั่นเองนะครับสามคนจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมครับผมมาพร้อมกับแพ็คของยูเวนตุสนั่นเองนะครับและกิจกรรม ห้าร้อย ล้านดาวน์โหลดนั่นก็คือเปิดฟรี สอง ครั้งด้วยกันนะครับโอเคครับผมก็คือหก iconic moment ที่เข้ามาใหม่นะผมก็มาให้เปิดแล้ว สาม คนด้วยกันนะครับผมก็จะเหลืออีก สาม คนนั่นเองนะครับนั่นก็คือนี่เลยครับผมคนแรกครับผมที่เหลืออยู่นะครับนั่นก็คือสำหรับราอูลกอนซาเลสนะครับผมนั่นก็คือตัดออกไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าราอูลเป็นแพ็คของเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับผมซึ่งเรอัลมาดริดก็คือแพ็คที่มาให้เปิดอยู่ปัจจุบันนั่นเองนะครับก็คงจะไม่มาติดติดกันแน่นอนนะครับผมโอเคก็ตัดออกไปได้เลยนะครับก็จะเหลืออีกสองคนนะครับผมคนแรกครับ อัลเบิร์ตเฟเรอร์ครับผมนั่นก็คือเป็นแพ็คของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานั่นเองนะครับถ้าจะมาก็อาจจะประมาณนี้นั่นเองนะครับซึ่งแพ็คของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับเป็น partner กับตัวเกมนั่นเองนะครับ ถ้าจะมานะผมก็อาจจะจับคู่กับแพ็คของสโมสรที่ไม่เป็น partner กับตัวเกมนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นแมนซิตี้หรือแอตมาดริดนะครับไม่ก็อินเตอร์มิลานนั่นเองนะครับถ้าจะมานะผมเพราะว่าจะเป็นกิจกรรมเปิดฟรีนะครับผมจะเป็นสโมสร partner จะมาคู่กับอีกสโมสรที่ไม่เป็น partner นั่นเองนะครับและคนสุดท้ายครับผมนั่นก็คือ ดิดิเย่ดร็อกบาร์ผมกองหน้าที่ใครหลายๆคนรอคอยนะผมรวมถึงตัวผมเองก็รอคอยอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับดิดิเย่ดร็อกบาร์ผมมาในแพ็คของเชลซีนั่นเองนะครับถ้าจะมาก็ประมาณนี้แน่นอนครับผมเพราะว่า ดั้งเดิมนะครับผมเชลซีมีไอคอนอยู่แค่ สอง คนนะครับผมนั่นก็คือปีเตอร์เช็คกับแลมพาร์ดนั่นเองนะครับและมีดิเดีย ดร็อกบาเข้ามาด้วยก็ประมาณนี้เลยนะผมถ้ามาก็จะนำทัพโดยดิเดีย ดร็อกบาครับผมปีเตอร์เช็คและแฟรงค์แลมพาร์ดนั่นเองนะครับในส่วนของเชลซีนะผมก็ไม่ได้เป็น partner กับตัวเกมนะครับผมถ้าจะมาก็อาจจะจับคู่กับสโมสรที่เป็น partner กับตัวเกมนะผมอาจจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับหรือไม่ก็อีกหนึ่งสโมสรนะผมที่เป็น partner กับตัวเกมนะครับนั่นก็คือแพ็คของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรม ห้าร้อย ล้านดาวน์โหลดนะครับผมให้เปิดฟรีนั่นเองนะครับผมเหมือนที่ผมเคยบอกไว้นะครับก็คือ สโมสร partner หนึ่งสโมสรและก็สโมสรไม่เป็น partner หนึ่งสโมสรนั่นเองนะครับโอเคผมก็ประมาณนี้เลยนะครับที่ผมจะคาดการณ์ในวันนี้นะผมแพ็คไหนจะมาบ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะผมว่าทุกคนอยากให้แพ็คไหนมาบ้างนะผมในวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับหรือว่ากำลังรอคอย iconic moment คนไหนมาให้เปิดกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้ครับผมหากผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ